เป็นไงบ้างครับน้องเกมการชกวันนี้มันดูอึดอัดไปหมดเลย
ไม่ได้ หยุดไปนานนะ
กี่ปีได้เราอยู่ไป
หยุดไป2 ปีครับ
คู่ชกเราเพิ่งรู้ตัวเมื่อตอนเย็นเลย
ผมก็เพิ่งรู้ตัวเหมือนกันครับ
เราเองก็เพิ่งรู้ตัว
ครับ
เรารู้ตัวตอนไหน
รู้ตัวตั้งแต่แข่งกีฬาทบเสร็จครับประมาณ5 วัน
แต่ว่าแฟนๆหลายคนถามว่ารูปร่างช่วงชกเราดีกว่าเขาทำไมแก้ลูกขวางหน้าไม่ได้
มันล้าเราหยุดไปนานมันแบบคิดได้แต่เราทำไม่ได้ครับมันขัดไปหมดเลย
ก็คือคิดได้แต่ทำได้ร่างกายมันยังไม่เข้าที่ด้วยไง แล้วกลับมาเคลื่อนไหวไฟต์หนึ่งเป็นไงร่างกายสภาพร่างกายตอนนี้
ยังไม่ดีเท่าไหร่ครับ
ต้องอีกประมาณกี่ไฟต์ครับถึงจะเข้าที่
ผมว่าบอกไม่ได้ครับ
บอกไม่ได้
ครับ
แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ครับปีเขาก็เก่งครับ
เอาอาวุธไหนเลยที่สร้างความหนักใจให้เราเลยวันนี้อาวุธของแสนเพชร
ศอกครับหมัดศอกครับ
ศอก เราเองยกสี่
แต่ว่าเรา ก็ไม่ได้เป็นมวยกลัวศอกอยู่แล้วครับ
เรายกสี่เราเองก็พยายามจะเร่งเร่งขึ้นมานะ
ครับ
ลูกเตะซ้ายแทงซ้ายก็ทำได้ดีเลยแต่ว่าทำไปแล้วไปปลายเบียดไปแล้วมันล้าใช่ไหมน้อง
ครับ ครับ
กลับมาหายใจไฟต์นึงแล้วมีโอกาสอยากจะอีกสักครั้งไหม
อยากจะแก้มือครับ
น้ำหนัก
ไฟหน้าขอให้เตรียมตัวดีกว่าเดิมขอน้ำหนัก118ครับ
ร้อยเท่าไหร่นะร้อย
118ครับตอนนี้มาต่อยน้ำหนักปล่อย
น้ำหนักปล่อยมาต่อย
ครับ
ก็พยายามทำเต็มที่นะน้องนะมีเมียฉีดได้ตอนหมดยกสี่
150,000
150,000ก็อยากได้นะ
อยากได้ครับ
แต่ว่าทำเต็มที่แล้ว ศักราชใหม่ยังประเดิมชัยให้กับตัวเองไม่ได้
ครับ
ฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์เราหน่อยน้อง
ครับวันนี้ก็ ขอโทษนะครับที่เอาชัยชนะกลับมาไม่ได้
ครับไม่เป็นไรครับเป็นกำลังใจสู้ต่อไปครับน้องครับผม ครับ นี่ครับเป็นทางด้านเพชรชวลิตครับ เลย